หมดแล้ว กล้าขับไปถึงมอขอไหม โอ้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  เกิดอะไรนะ อืม มันทำไมต้องเครียดขนาดนั้นแค่ถอยรถ ไอ้วันนี้วันอะไร
อืม
เฮ้ย วันนี้วันอะไร กระทงลอยกระทง อืม อืม อืม
วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสาม
สิบสอง
น้ำเต็มชามล้นตลิ่ง
อืม จะไม่เอาไปปล่อยน้ำที่ไหน
โถหลบเด้อโถหลบเด้อ
วันนี้จะขับรถไปถึงไหน
โถโถโถหลบ
ไอ้รู้ได้ไงโถอยู่ข้างหลัง
เอออยู่นั่นแหละนอนอยู่นั่นแหละเดี๋ยว แป๊บเดียวก็มาแล้ว
บอกไปอีกแล้ว
ประตูห้องน้ำไม่ได้ปิดใจเปิดไปเลย
มีคนมาเข้าเลย กระจกจะแตกนะหนูลงไปปิดก่อน
เดี๋ยวผมปิดยังเลยปิดยัง
ลมมันพัดแล้วก็ตีกระจกแตก เอาแค่นี้เหรอ
เอไปปิดนั่นกัน ตกกระต้น ไป วันนี้เราก็จะไปกัน มันนี่ลอยกระทงเด้อ ผู้ใดบ่มีครูก็เสียใจด้วยอืมผู้ใดมีครูแล้วก็อืม ไปลอยกระทง ผู้ใดบ่มีครูก็ว้ายแต่เล็บตน
อืมจะเป็นต้องไม่มีคู่หรอกอ่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มื้อนี้ข่อยสิเอา กุมารไปโผด มื้อนี้ข่อยสิลักลักหนีจากกุมาร ปล่อยมันอยู่ผุนเลย
อืม
ไปแล้ว
กุมารก็ต้องขับรถเหมือนเดิม
อ่ะกุมารตะลุยเมืองละอืม
อืม
โอ้เบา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 โทรศัพท์ก็
อืม
ยิ่งพังๆเลย อย่าพังให้อีก
โอ้เขาเอาฟางไปหมดแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อฟาง
แล้วไม่อยาก
เอาจับไว้นะโทรศัพท์อ่ะทีนี้มันจะเตือนแล้วเด้อเอาจับไว้
อืม ไป
อืม
โอเค อืม ไปแล้ว
อืมเอาไปเรื่อง
เจอกันในงานเด้อ บัดนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศเพื่อนนะโอ้ยสุดแน่งนะ
อืม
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 อันนี้ชุดออกศึกอืม
ชุดออกศึกไม่ได้ใส่มาปีนึงแล้ว
อืม อืมหนึ่งปี
แต่ว่า
ใส่ปีละครั้ง
แต่ปีละครั้งแล้วก็ผอมลงถึงใส่ได้
อืม
เมื่อก่อนใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้ ใครบอกว่าหนูอ้วนมันไม่ได้อ้วนแล้วมันใส่ได้แล้ว
เย่ วันนี้จะไปตะลุยเมือง
ผอมลง
โอเค
ไปทั้งสภาพไม่พร้อมแต่ใจพร้อม
มักมวนนะ
ไม่ได้มักม่วนอยากไปลอยกระทง
กุมารมักมวน
อืม
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย